สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะส้มป๊อกก็นี่ค่ะเห็นไหมคะ แต่งตัวสไตล์นี้นะคะชึบ ชึบ ชึบชึบเดี๋ยวไม่ใช่ วันนี้นะคะ ก็ก่อนกลับเนาะแวะมาประตูท่าแพนะคะ ทุกคนเพื่อมาถ่ายรูปนะคะเป็นไงคะแยกออกไหมคะ ระหว่างคนกับอิฐ นะคะ แยกออกไหมงงมากอันไหนคน อันไหนคนอันไหนอิฐคะทุกคน นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ ก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ signature เลยก็คือนกพิราบค่ะ นกพิราบ ถ้าจะให้ signature กว่านั้นก็ต้องขี้ใส่หัวด้วย <laughs> หรือเปล่าขี้ใส่หัวด้วย นี่ค่ะ โอ้โห มันจะเท่เกินไปไหมนะคะมันเท่เกินไปหรือเปล่าเนาะ จริงๆแล้วช่องอันนี้นะคะ ทุกคนช่องนี้มันไม่มีอะไรนะเนี่ย เห็นไหม ไม่มีอะไรมันแค่ตอนแรกผมคิดว่ามันแบบทะลุกันจริงมันไม่ได้ทะลุ นี่ค่ะนกนะคะ นกก็จะอาศัยอยู่ ข้างบน จริงมันต้องวิ่งแบบว่าให้นกแบบว่า บินนะคะ ส่วนมากมันก็จะเกาะอยู่ข้างบนนะคะ ถ้าไปยืนใต้กำแพงนะมันก็อาจจะขี้ลง ใส่ได้นะคะ
ต้องพาที่เราสิ
จริงๆกำแพงนี่ยาวมากนะ ตั้งแต่ตรงนู้นนะคะ เห็นไหม ตั้งแต่ตรงนู้น ยาวมาถึงตรงนี้ นะคะแล้วตรงนั้นก็จะเป็น แม่น้ำ เป็นแม่น้ำ จะลองเดินไปฝั่งนู้นบ้างดีกว่า ฝั่งนู้นยังไม่ได้เดิน จะเดินไปสุดตรงนู้นเลยนะคะทุกคน เขาเรียกว่าเป็นประตูท่าแพเนาะ ครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกที่มา แล้วก็ถือว่าคุ้มอยู่นะมาเชียงใหม่3 วัน มาเชียงใหม่3 วันได้ถ่ายรูปสถานที่เยอะแยะมากนะคะ แล้วก็ ไปมูมาหลายวัดอยู่เหมือนกันนะคะ ไปมูมาหลายวัดเหมือนกัน เรียกว่าเอาบุญมาฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC นะคะ พ่อพ่อแม่ พ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านเนาะ นี่เนาะ เพราะจริงๆน่าถ่ายตรงป้ายแล้วเนี่ย สวย ตรงป้ายก็สวยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้า ทางเป็นตรงนี้ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย ตรงนี้น่าถ่ายรูปมาก นี่ค่ะ เป็นการเปิดประตูเมือง นะคะเห็นไหม เห็นไหมคะทุกคน อันนี้คือเขาเปิดประตูไว้นะ น่าจะหลายร้อยปีอยู่นะทุกคน ป้ายเลย ประตูท่าแพ นะคะ นี่ค่ะทุกคนยาวไปเป็น ถึงโลไหมเนี่ย น่าจะถึงโลอยู่นะ นี่ค่ะเขาก็จะมีนะคะ มีประวัติให้อ่านนะคะเกี่ยวกับที่ท่าแพ ท่าแพนี้เดิมเรียกประตูเชียงอะไรอะเชียงเลือกเหรอ เพราะอยู่ใกล้หมู่บ้านเชียงเลือกนะคะสร้างในรัชสมัยพญามัง รายเมื่อ แรกสร้างเมื่ออะไรเมือง เชียงใหม่นะคะพุทธศักราช 1839 เนาะ ในอดีตชื่อประตูท่าแพนั้นเป็นชื่อของประตูเมืองชั้นนอกประตูหนึ่งนะคะซึ่งตั้งอยู่แนวกำแพงดินหน้าวัด แสนฝางสมัยพระเจ้า อินทรวิชยานนท์นะคะเรียกประตูท่าแพว่าประตูท่าแพชั้นนอก อ๋อและเรียกประตูเชียงเลือก ว่าประตูท่าแพชั้นใน โอ้ภายหลังนะคะหรือประตูท่าแพชั้นนอกเหลือประตูท่าแพชั้นในจึงเรียกกันสั้นๆวันนี้ว่าประตูท่าแพ ประตูท่าแพแห่งนี้นะคะจังหวัดเชียงใหม่นะคะเทศบาลนครเชียงใหม่และกรมศิลปากรนะคะสร้างขึ้นเมื่อ ตามนู้นนะคะ โดยอาศัยหลักฐานทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีนะคะประกอบกับภาพถ่ายประตูเมืองเชียงใหม่ประตูหนึ่งซึ่งถ่ายเมื่อ การศึกษาทางด้านโบราณคดีของ รูปแบบกำแพงเมืองและ ประตูเมืองแห่งนี้ได้รับความร่วมมือทางด้านวิชาการจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และวิทยาลัยครูเชียงใหม่และ ผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านโบราณคดีค่ะ แล้วเราก็จะอ่าน ภาษาอังกฤษต่อนะคะ This breakfast is for เอาไปเชื่อมาหอ this is the hall and first and ประตูท่าแพโอเค งงมาก ทุกคนค่ะมันสวยมากเลยนะ คือใหญ่มากใหญ่และสูงมากค่ะทุกคนใหญ่และสูงมากเนี่ยบรรยากาศนะคะ แต่ทางหน้าประตูก็จะเป็นนี่ค่ะเป็นเมืองเชียงใหม่เจ้า เป็นเมืองเชียงใหม่นะเจ้า เห็นไหมคะ เนี่ย บรรยากาศนะคะถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่หนึ่งที่นิยมมาถ่ายรูปนะคะนิยมมาถ่ายรูป สวยค่ะสวยทุกคนสวยมาก เนาะ แต่ตรงนี้ไม่ค่อยมีนกสวยมากส่วนมากนกจะไปทางนู้นซะส่วนใหญ่เนาะส่วนมากนกจะไปทางนู้นใกล้ไป <laughs> จะไปทางนู้นซะส่วนใหญ่นะคะนกนะคะ ทุกคนค่ะ แต่งตัวมาเข้ากับผิด ประตูเมืองท่าแพมากงงดู มันดูแบบกลมกลืนนะคะกลมกลืนมากเลยนะคะ <laughs> เห็นไหมคะทางนู้นเขาก็จะมีอู้ดูเห็นไหมสาวๆสวยๆถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยทางนู้นเนี่ย จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นชาวต่างชาตินะคะ ส่วนชาติจะมาถ่ายรูปกันเยอะพอสมควร กี่นาทีแล้วครับ อีก2 นาที โอ้โห my god ทุกคนค่ะ เหมาะกับการแบบว่า เอาจริงๆแถวนี้ก็จะมีร้านอาหารอีกเยอะ มีร้านอาหารมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกเยอะนะคะส้มป๊อกมาเชียงใหม่3 วันนี้ยังเที่ยวไม่ครบเลยนะเอาจริงๆแต่ก็เนาะ ดูเงินในกระเป๋าแล้วควรกลับตั้งแต่วันแรกแล้ว นะคะทุกคนควรกลับตั้งแต่วันแรกแล้วนะคะเราก็กำกืนฝืนทนที่จะอยู่ต่อไปนะคะงงมาก นี่ค่ะทุกคน เอาพักร่มหน่อย มาเที่ยวเชียงใหม่3 วันดำไป3 ปีค่ะทุกคนเพราะว่า แดดแรงเนาะไม่ได้มาหน้าหนาวเนาะส่วนมากเขานิยมกันมากันหน้าหนาวเนาะแต่ว่าส้มป๊อกคือช่วงปิดวง มันไม่ตรงกับหน้าหนาวนะคะก็เลยได้มาหน้านี้นะคะ ดูค่ะสวยมาก สาวๆนะคะถ่ายรูป น่ารักค่ะ คือมาเยือนครั้งแรกนะคะก็ถือว่าว้าวนะถือว่าว้าวอยู่ค่ะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งที่ส้มป๊อกรู้สึกว่า ถ่ายรูปโอเคมากแล้วก็คือมีประวัติอะไรให้รู้หลายๆอย่างนะคะ อีก1 นาทีเหรอคะโอ้โห my god ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะ ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปถ่าย ตรงหน้าทางประตูตรงนี้ด้วยนะคะทุกคน ถ่ายตรงหน้าประตูทางนี้ด้วย ว่าตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็น signature อีกอย่างหนึ่ง เหมือนเป็นประตูเมืองเปิดเข้าเปิดออกเลยนะคะ ให้รถเข้าออกด้วย อันนี้เป็นของอีกฝั่งนึงค่ะ ของอีกฝั่งนึง อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ เป็นการส่งท้ายนะส่งท้ายกับจันทบุรีของเรานะคะกับประตูท่าแพนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ